ย่านแต่เพื่อนบ่ได้เนาะเข้าไปดูคลิปให้เพื่อนก็โอ้ยฟ้าวคุบเอาค่ะพี่น้องญาติเพื่อนไปก่อนเนาะน้องโคนะบางน้องก็มาพูดพาดจวดขึ้นไปไม่ทุกท่านทุกคนขอขอบคุณโค้ชล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทีนี้โค้ชมาบอกให้ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปลบ แม่มอนจะเข้าไป ตรวจหลังบ้านไปลบ ที่ไลฟ์สด แต่ยังไม่ผ่าน ไลฟ์สดตั้งทุกท่านทุกคนขอขอบคุณโค้ชล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทีนี้โค้ชมาบอกให้ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปลบ ล่ะค่ะ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ไลฟ์ไม่ดีไลฟ์ไม่ดีไลฟ์บ่รู้ว่าผิดตรงใดแล้วก็จะโดน มันก็มีเซ็นขึ้นอยู่ค่ะแต่ไม่เยอะเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะคะ เราไม่ได้ติดแดงติดอะไรไม่ติดแดงติดเหลือง <coughs> แต่เข้าตัวทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มีแล้วก็เจอคลิป มีตอนนี้แม่หมอนไม่ได้โดนอะไรเนาะ แต่เดือนสิงหานั่นแหละแม่หมอนโดนแชร์ไม่ได้ สิงหาทุกท่านทุกคนขอขอบคุณโค้ชล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทีนี้โค้ชมาบอกให้ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปลบ เอา ประมาณนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอนก็ขอ ขอบคุณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เราทำอะไรได้เราก็อยากให้เพื่อนได้อยากให้ตัวเองก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไป <coughs> แต่เข้าตัวทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มีแล้วก็เจอคลิป มี <coughs> แต่เข้าตัวทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มีแล้วก็เจอคลิป มีคุยนานแล้วก็ นอนถ้าเอาไม่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจ เบิ่งให้กันละค่ะพี่น้องเพราะว่าเรามาทำรายได้ตรงก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไปเรียนอืดนะคะ เรียนอืดเรียนไม่ค่อยเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อะไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็เบ้าไปเบ้าไปยันแต่เพื่อนบ่ได้เนาะเข้าไปดูคลิปให้เพื่อนก็โอ้ยฟ้าวคุบเอาค่ะพี่น้องญาติเพื่อนไปก่อนเนาะน้องโคนะ บางน้องก็มาพูดพาดจวดขึ้นไปไม่เรียนอืดนะคะ เรียนอืดเรียนไม่ค่อยเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อะไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็เบ้าไปเบ้าไปคนได้ลบคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะท่านไอจับเราได้ทุกก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไปอย่างเนาะ จับเราได้ทุกอย่างกฎเกณฑ์เยอะมากเลย แต่วันนี้แม่หมอนก็จะเข้าไปอยู่ค่ะ เข้าไปลบตรวจหลังบ้าน น้ำใจ มีไมตรี มีมิตรสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะปฏิสัมพันธ์นำกัน ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะพี่น้อง หลังบ้านด้วย แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็กลับไปเนาะตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะ ลบการไลฟ์สดที่ยังไม่ผ่านหมดละค่ะ จะลองดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มันก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่มี แม่มอนจะเข้าไป ตรวจหลังบ้าน ไปลบ ที่ไลฟ์สด ไลฟ์สดแต่ยังไม่ผ่าน ไลฟ์สดตั้งพี่น้องขาเขียวหมดเลยเนาะ แต่ตรงนั้นก็จะกินไข่เหมือนเดิม แต่ไปดู ช่องหนึ่งช่องธุรกรรมล่ะค่ะ ก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไปเรียนอืดล่ะค่ะ เรียนอืดเรียนไม่ค่อยเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อะไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็เบ้าไปเบ้าไปยานแต่เพื่อนบ่ได้เนาะเข้าไปดูคลิปให้เพื่อนก็โอ้ยเฝ้าคุบเอาค่ะพี่น้องญาติเพื่อนไปก่อนเนาะน้องโคนะบางน้องก็มาพูดพาดจวดขึ้นไปไม่นานแล้วก็ นอนถ้าเอาไม่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจ เบิ่งให้กันละค่ะพี่น้องเพราะว่าเรามาทำรายได้ตรงหลังบ้านด้วย แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็กลับไปเนาะตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เรามาทำรายได้เราก็อยากให้เพื่อนได้อยากให้ตัวเอง มันก็มีเส้นขึ้นอยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะคะ เราไม่ได้ติดแดงติดอะไรไม่ติดแดงติดเหลืองคนได้ลบคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พอท่านไอจับเราได้ทุก น้ำใจมีไมตรี มีมิตรสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะปฏิสัมพันธ์นำกัน ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องไม่นานแล้วก็ นอนถ้าเอาไม่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจ เบิ่งให้กันละค่ะพี่น้องเพราะว่าเรามาทำรายได้ตรง ประมาณนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอนก็ขอ ขอบคุณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เรามาทำรายได้เราก็อยากให้เพื่อนได้อยากให้ตัวเองก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไป <coughs> แต่เข้าตัวทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มีแล้วก็เจอคลิป มี น้ำใจมีไมตรีมีมิตรสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะปฏิสัมพันธ์นำกัน ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องละค่ะ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ไลฟ์ไม่ดีไลฟ์ไม่ดีไลฟ์บ่รู้ว่าผิดตรงใดแล้วก็จะโดนหลังบ้านด้วยแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็กลับไปเนาะตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะแต่ เราตามหาเวลาเนาะตามหานาที 60,000 นาทีพุ่นละ จะลบแม่หมอนจะลบให้หมดเพราะว่า เหรียญก็ไม่ค่อยไหลทุกท่านทุกคนขอขอบคุณโค้ชล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทีนี้โค้ชมาบอกให้ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปลบ ก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไป ลบการไลฟ์สดที่ยังไม่ผ่านหมดละค่ะจะลองดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มันก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่มี น้ำใจมีไมตรีมีมิตรสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะปฏิสัมพันธ์นำกัน ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะพี่น้อง <coughs> แต่เข้าตัวทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มีแล้วก็เจอคลิป มีก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่แม่หมอนก็จะเข้าไป ลบการไลฟ์สดที่ยังไม่ผ่านหมดละค่ะจะลองดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มันก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่มีหลังบ้านด้วยแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็กลับไปเนาะตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะคนได้ลบคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พอท่านไอจับเราได้ทุกหลังบ้านด้วยแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็กลับไปเนาะตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะพี่ น้ำใจมีไมตรีมีมิตรสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะปฏิสัมพันธ์นำกัน ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องละค่ะ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ไลฟ์ไม่ดีไลฟ์ไม่ดีไลฟ์บ่รู้ว่าผิดตรงใดแล้วก็จะดูละค่ะ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ไลฟ์ไม่ดีไลฟ์ไม่ดีไลฟ์บ่รู้ว่าผิดตรงใดแล้วก็จะดูละค่ะ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ไลฟ์ไม่ดีไลฟ์ไม่ดีไลฟ์บ่รู้ว่าผิดตรงใดแล้วก็จะดูทุกท่านทุกคนขอขอบคุณโค้ชล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทีนี้โค้ชมาบอกให้ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปลบ ตอนนี้แม่หมอนไม่ได้โดนอะไรเนาะ แต่เดือนสิงหานั่นแหละแม่หมอนโดน โดนแชร์ไม่ได้ สิงหาได้ด้วยเนาะ ใจแลกใจล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องดูให้กันเนาะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ เนาะ มาคุยกัน เอา ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอนก็ขอขอบคุณไม่นานแล้วก็ นอนถ้าเอาไม่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจ เบิ่งให้กันแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามาทำรายได้ตรงหลังบ้านด้วย แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาให้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็กลับไปเนาะ ตอบด้วยแล้วก็กลับไปด้วย ช่องของเราทั้งสี่ช่องก็เขียวหมดค่ะ <coughs> แต่เข้าตรวจทุกวันก็ยังเจอที่ คลิปไม่มีเนื้อหาก็มี แล้วก็เจอคลิป มีคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เราทำรายได้เราก็อยากให้เพื่อนได้ อยากให้ตัวเองอย่างเนาะ จับเราได้ทุกอย่าง กฎเกณฑ์เยอะมากเลย แต่วันนี้แม่หมอนก็จะเข้าไปอยู่ค่ะ เข้าไปลบตรวจหลังบ้านเอา ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอนก็ขอ